มาครับ มาครับ จิ๊นหมา จิ๊นหมา จิ๊นหมาก่อวะ <laughs> มา อุ้ย โอ้ แซ่บหลาย สวัสดีครับทุกคน ผมฟรุ้ง ปอนกัน วันนี้ก็วันว่างๆ ของผมครับ บ่ฮู้จะไปตางใดเนาะ แล้วก็สตงสตางค์ก็บ่ค่อยจะมีครับ จะออกไปแอ่วมันก็บ่ได้เนาะ บ่าเดี่ยวก็ 11 โมงแล้วครับ 11 โมง 20 แล้ว ตั้งแต่ลุกเจ๊ามาผมก็ยังบ่ได้กิ๋นกั๋นเตื้อนี่ หิว หิว ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาครับทุกคน นี่ หมี่เหลือง หมี่เหลืองครับ แล้วก็นี่จะเป๋นเนื้อเปื่อยครับ เนื้อเปื่อย แล้วก็นี่ก็จะเป๋นหมู หมูเปื่อยครับ เนื้อนี่ผมว่าน่าจะเป๋นเนื้อหมานะ น่าจะเป๋นเนื้อหมาครับ <laughs> อู้เล่น อู้เล่นครับ บ่ฮู้ครับ มันบ่ใจ้เนื้อหมาเนอะ มาเนื้อวัวก็เนื้อควายนั้นนะ ผมบ่ได้ถามเปิ้นมาเนาะ ก็เอาละ มา เดี๋ยวเฮามากิ๋นข้าวเจ๊ากั๋นครับ ข้าวเจ๊าของผมก็จะเตี้ยงแล้ววะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๋งน้ำจิ้มก่อนนะครับ เอาไว้จิ้มเนื้อกับหมูเนาะ เดี๋ยวเตเครื่องปรุงก่อน อันนี้เปิ้นแถมมาครับ ใส่ โอ้ ย้อย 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 นี่เลย <laughs> พริกครับ ใส่ไปเลย พริกนี่เผ็ด เผ็ดหมูนี่ ใส่ไปก่อนเลยเว้ย อ่ะ ใส่อีกก่อน น้ำตาลครับ ปอ ใส่น้อยเดียว แต่ผมเป๋นคนบ่มักเผ็ดนะครับทุกคน แต่ก็จะกิ๋นเผ็ดอะ <laughs> น้ำส้มครับ ปอ ปอ เดี๋ยวส้ม เออ น้ำส้มเนาะ ไม่ละกั๋น น้ำส้ม น้ำส้มสายชู <laughs> ใส่น้ำซุปครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวลงไป นี่ คน เออ เดี๋ยว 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 น้ำป๋า น้ำป๋า ลืมน้ำป๋าไปเฮ้ย นี่นะ น้ำป๋า นี่ น้ำป๋า น้ำป๋า เอาใส่ลงไป ปอ น้อยเดียว มา ปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ ใส่พริกครับทุกคน ใส่พริก นี่ เผ็ดๆ เลย น้ำตาล น้ำตาล เข้าไป น้ำส้ม น้ำส้ม ปอ น้ำป๋าอีกหน่อย <laughs> ปอ มาครับทุกคน ลุย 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 เนาะ พอเสียงน้ำอะ <laughs> แจะ แจะ แจะก่อนด่า จิ๊น ลูกจิ๊น โอ้โห เหมาะ เหมาะ มาเส้น เส้น ก๋วยเตี๋ยวบ้านผมนี่นะ มีประมาณสามสี่ร้านครับทุกคน แล้วก็ต๋ามสั่งมีประมาณร้านนึ่ง ผมก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมา <laughs> มันง่ายดีเนาะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันโวยดี มา หมูเปื่อยครับ เหมาะ เหมาะ เนื้อเปื่อยครับ เนื้อเปื่อย โอ้ เผ็ดอะละเหมือนกั๋นเนอะ <laughs> ใส่พริกนักไปหน่อยเว้ย มา จีนน้ำแกงครับ ข้าวงายผมอะ ข้าวงายผมตึงเหมาะแต๊ๆ ปอจะเตี้ยง <laughs> มา ข้าวงายผมปอจะเตี้ยงแล้วบ่เฮ้ย ข้าวเตี้ยงผมจะได้กิ๋นปะแมลง <laughs> ผักตับ เนื้อเปื่อย ผมบ่ได้ถามเปิ้นมาแต่เนี่ยมันคือเนื้ออะหยังนะ ถ้าเปิ้นใส่เนื้อหมามาหื้อก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วเด้อ <laughs> กิ๋นว่าจะเสี้ยงแล้วนะ กิ๋นเส้นครับ <coughs> เออ เดี๋ยว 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 ลืมบอก ลืมบอกไป กิ๋นมาตั้งหลายกำแล้ว คลิปนี้ขออนุญาตอู้ภาษากำเมืองนะครับ ภาษากำเมืองก็คือภาษาเหนือนั่นนะครับทุกคน แล้วก็ฝากกั๋นนะครับ ฝากกดไลก์ กดติดตามให้ผมกั๋นเนอะ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมกำ เอ้ย มากิ๋นเส้นครับทุกคน กิ๋นเส้น มา ลุย เนื้อ เนื้อ ผักครับ ผักน้อย เนื้อครับ เออเว้ย ลืมบอกคือเปิ้นเอาพิเศษ ได้ธรรมดามาเห็นกันนี่ <laughs> มา ลุยต่อ ลุยต่อ อิ่มอินนะมา กิ๋นมาม่าต่อครับทุกคน <laughs> บ่ได้เนื้อสดมาละ โอ้ มันขึ้นได้เดียวฮะนี่เบ้ย <laughs> มา ผักครับ มาครับ มาครับ จิ๊นหมา จิ๊นหมา จิ๊นหมาก็ว่า <laughs> มา ลุย โอ้ แซ่บหลาย มาครับทุกคน ลุยต่อครับ มา มากิ๋นมันเสี้ยงๆ ลุย เนื้อ เนื้อ โอ้ มา เหมาะซะแล้ว ร้านแถวบ้านผมก็ถือว่า <coughs> ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ ลูกชิ้นตวย ไป เอาละครับทุกคน กำสุดท้ายของผมละ มา ลุย เอาให้หมด เอา
Five, four, three, two.
เอาละครับทุกคน คลิปนี้ถ้าใครไม่เข้าใจประโยคไหน หรือว่าฟังไม่รู้เรื่องประโยคไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คนที่เข้ามาดูแล้วผมขอฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่องสวัสดีผมฟรุ้งปนกันด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของผม เอาละครับทุกคน ผมฟรุ้งปวนกัน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สาวเจียงใหม่ คันบ่เต้าใดก็จะเป๋นสาวแล้ว วันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละปูน